สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะวันนี้วันนี้หยุดค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์หยุด ก็เลยพอดีพี่สาวเขามาจาก คนที่เคยอยู่ด้วยกันที่ซอยห้าแปดนะคะ พี่จูน พี่จูนมาชวนไปไหว้ เจ้าพ่อเสืออยู่ศาลเจ้าพ่อเสือบางหว่านะคะ อันนี้พี่เขาพามา ตอนนี้อยู่ซอยเพชรเกษมห้าสิบแปดสมัยก่อนน่ะ พี่จูนเนี่ยเนี่ยคนที่เขาขับรถแบบเมื่อกี้เขาไปเติมแก๊สเขาออกไปข้างนอกเขาไปเติมแก๊ส แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ เจ้าพ่อเสือนะคะ เพราะว่าเรานับถือมาตั้งสมัยก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปี
นี่ ให้สแกนตรงโน้นอีก
อ่ะ
อืม
อ่ะเติมแก๊ส
อุ้ย
เป็นไง เอาดีๆนะ
สมัยก่อนมันก็แถวแถวบ้านสายห้าสายสี่
อืม
ง่ายไปสแกนตรงโน้น หลังๆแล้วบ่นมาก
เอาตอนนี้ตอนนี้ยังไม่สแกนอ่ะ
ๆไม่มันก็ให้ไปดูนะ
อืม
บ่นมากๆหลังๆมันก็ให้มาไว้กับพนักงาน
อืม
ไม่ยอม
รู้จักเขาเหรอ รู้จักกันไหม
แล้วที่นี่ไม่ไม่รู้หรอก
อ่า
แล้วที่สายนู้นเรา
เออ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือกันค่ะ
บ่อย
เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย ปวดเอวและน้ำหนักเยอะ เนี่ย ซอยเพชรเกษมห้าสิบแปดเนี่ย พี่จูนเนี่ย เขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วมันจะมีเนี่ยค่ะ รถรถไฟฟ้ามา เขาก็เลยกว้านซื้อหมด พี่เขาก็เลยขายไปร้อยล้านแล้วก็แบ่งกันคนละสามสิบกว่าล้าน
มันก็จะหายอาการหนัก
เออ เดี๋ยวกินยาก็หาย
เฮ้ยพี่หายไปรอบเลยนะแต่ก่อนเป็นสองข้างเลยตอนทำงานอ่ะเดิน
อืม เอว
เดินจน
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเส้นอ่ะ
หมอนวดให้ไปพาไปหาหมอเลยจูง
อืม แต่พี่ไม่เคยไม่แพ้ยาเลยใช่ไหม
ไปนวด แพ้เลย
เออ เหมือนหนูเลยกินได้ทุกยา
แต่ว่า
ไม่
หมอ
แต่ว่ากินแล้วมันต้องนอน พักผ่อน ตื่นขึ้นมามันก็จะดีขึ้น
แต่ของหมอหลวงมันก็ไม่ค่อยนอนเนอะเม็ดเล็กๆเขาค่อยให้
อืม โอ้ยนี่ซอยห้าแปดซอยห้าแปด ไป เดี๋ยวเราจะ
ตามสบาย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บ้านเก่าที่เราเคยอยู่เนี่ย เราอยู่ตรงนี้ เช่าเช่าบ้านอยู่นะสิบสิบปีพอดีเลยนะพี่ เออหนูนับแล้วสิบปีพอดีเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปดู แล้วเราจะออกไงดูดิ มันไม่ได้เหมือนเดิม นี่ไง นี่ไง นี่บ้านใครเนี่ย เดี๋ยวเราไปกลับเนี่ย
นี่ร้านข้าวต้มตำเจ้าเนี่ย
อ๋อ
ของตาม
เออเขาก็ขายนี่นี่ใครนี่ใคร
กระเบี้ยว อาตุ้ม จำได้เปล่า
จำได้จำหน้าได้แต่เขาไม่รู้จักหนู อุ้ยดูดิ
คงรู้จักเหรอ
เออ
นี่เบี้ยวเขาตั้งอยู่นะบ้าน
หยุดอ๋อนี่มีมีขายของด้วยเหรอ
ไอ้ก้อยไง
มันขายอะไรขายเหมือนเดิมเหรอ
ไข่อะไรกะบ้านไข่ไม่รู้บางแคบางบอน
อืม เดี๋ยวเราไปหาที่กลับรถ
เนี่ยพาไปต้นซอยก็รื้อหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็ย้ายกันไป
เออ เนี่ยที่ทับแต่ก่อนลูกไปโรงเรียนกันเนี่ย
ป้าไปได้ไหมเนี่ย
ป้าขายลอตเตอรี่ตอนนี้ป้าขายหมดแล้ว
เออ อย่าง จะไปซื้อตัก ไปแล้วนี่ก็จอด
เดี๋ยวไปซื้อที่อีสานเจ้าพ่อเสือเยอะแยะ
เออ ไม่เคยซื้อเลยนะ ไม่ถูกก็เบื่อ
เออ
ไม่มีลุ้นเขาโชคลาภป้าถูกหวย
เหรอ
หวยหวยลาวหวยอะไรเขาเขาเล่นหวย
เหรอ เอออยู่ในแอปเขาอะมีหวยลาวมีอะไรด้วยเนี่ย เออ จำไม่ได้หมดเลยเนี่ยแถวเนี่ย มันคับแคบเนาะอยู่อึดอัด อย่า เดี๋ยวให้ดู เอ่อ
เขาก็เคยเรียนแล้ว
โรงเรียนเก่าท็อปนี่แหละอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว นี่กลับนี่ก็ได้นี่พี่
จะเข้า
<laughs> ผดุงกิจวิทยาโรงเรียนเก่าของนายนาที วันนี้วันหยุดพี่เขาพามาชิวๆกัน
หัวไม่พัง
หัวไม่พามาหรอก พาตามแต่งาน ทุก อ๋อนี่
เขาให้เข้ามาไม่เคยเข้ามา
ผดุงกิจวิทยา
คนเล่นเขาไม่รู้มีอะไรข้างใน
อืมอ๋อนี่เป็นศาล แต่ก่อนยังไม่เป็น
แล้วโรงเรียนอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง
เนี่ย
อืม อันเก่าอะไรอาคารเดิมเนี่ย
มีแค่อนุบาล
ลูกหนูเรียนตั้งแต่อนุบาลยันมเลยนะ
ถึงปหก มด้วยเหรอ
เออมีมสามเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มหกแล้วเหรอ
ตอนเล็กๆคือ
นี่แหละโรงเรียนเก่าของ ลูกชายผดุงกิจวิทยา
แต่ก่อนเขาจะลุกไปไปหนึ่งมา
เออ
ปิดไปเลยเขาไม่เอา
เดี๋ยวเรากลับตึกนี่เหรอที่ของพี่
ใช่
เอาดูทำไมดูมันใกล้
ก็ใกล้สิมันเอาหมดกี่ไร่
อ๋อ มันกว้านไปหมดเลย
อืม
แล้วแล้วรวมแล้วของของพี่มันกี่ไร่อะ
ของพี่รวมป้าด้วยนะ
รวมหมดนั่นแหละ
สองไร่เดียวเอง
เลย
สี่คนไร่หนึ่งคนละสองร้อยอ่ะสองสี่แปด
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ
โอ้โห
แล้วก็ของคนอื่น
ตกบ่อเงินบ่อทอง
ได้แค่นี้เลยเนาะมันไม่กี่ไร่เนาะ
โอ้ยมัน นี่มันก็โอ้โหมันทำได้หลายร้อยล้านของมันแล้วเนี่ย
ใช่ เสียดายที่โป่งไว้อยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แหละ
อ่า
หน้ามามีรถไฟฟ้องไฟฟ้าแล้ว
อ่าเนี่ยค่ะที่เก่าของพี่พี่จูนเขาพอเขาซื้อซื้อเสร็จเขาก็มาสร้างคอนโดเนี่ยค่ะ เนี่ยกี่ที่เขาไปแล้วนั่นน่ะ เท่าไหร่นะสองไร่เหรอ
ของคนอื่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ข้างในสวนนะเนาะสวนกิมอ่ะเยอะ
มัน พี่รวมแล้วมันมันซื้อกี่ล้านทั้งหมดเนี่ย
โรงงาน ของพี่มันก็ เท่าไหร่วะ สามร้อยล้านแล้วนะ
ร้อยล้าน
ไร่นึงอ่ะ
ป๊าดไร่หนึ่งร้อยล้านนี่ก็พี่ก็ได้ดีแล้วนะพี่อย่าไปเสียใจอะไรเลยนะ
เออ เสียใจเลย
โอ้โห
ซึ่งไม่โดด
ไร่เดียวอ่ะร้อยล้านดูสิทุกคนดูเด็ก
เออแล้วมันก็ได้กี่พันล้านนะตึกมัน
ทีนี้มันทำเนี่ย
กี่พันห้องไม่รู้เนาะ
โอ้โห พวกนี้นักธุรกิจเนาะ
ใช่อะไรนะ ของมันอะไร
อืม เดี๋ยวก่อน
ขึ้นเยอะแยะเลย
ไหนอะแผนไทยอยู่ตรงไหนอะแผนไทยอยู่ตรงหน้าเลยนะอยู่ตรงหน้า
ตรงเออตรงข้ามบ้านก้อย
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังหนูโดนผีหลอกอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้เขาอยู่เองไง
ตอนที่หนูขาย นี่หนูขายส้มตำแทนพี่ชายหนูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เออพี่ลุงศูนย์น่ะนี่แฟนไทยนี่ใช่ป่ะ
เนี่ย
นี่ผีหลอกมันหลอกหนูอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้นะทุกคนดูนะ
ผีจริง
นี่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 ตรงป่านี้ยังมีอยู่เลยเนี่ย
ป่า
นี่แหละนี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยคอยดูนะเดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังนี่เรื่องจริงเกิดมาเป็นคนก็เจอผีเนี่ยหลอกเนี่ยตรงเนี้ย ป่านนี้เขาก็คงไปผุดไปเกิดแล้วแหละ เออมันก็ยังเป็นป่าอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นต้นไม้แบบนี้แหละ
เออมันเป็นเฟื่องฟ้าของเขาก็ไม่รู้
แล้วไม่ใช่เฟื่องฟ้า
ใช่
ไอ้ไอ้นั่นเครือเขาคัน แต่ก่อนก็อยู่สภาพเนี่ยเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ แล้วพวกประมวลเนี่ยนะเขาขายแล้วเขามีรถเข็นอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ว่าเขาเจอหนูว่ามันไม่ใช่ ว่าต้นไม้พอวันหลังมาตีสี่หนูหนูมายืนตรงนี้นะ แล้วเขายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผู้ชาย
ใคร
มีมีพี่รู้จักพี่เปียกไหมพี่เปียกเล่าให้ฟังอยู่
เปียเปียไหน
คนโดนรถแมคโครทับแล้วเขาเอาแมคโครมาทิ้งไว้หน้าแพนไทยนี้อ่า
อ๋อ
พอเสร็จแล้วมันชื่ออะไรไม่รู้ไอ้ยักษ์ชื่อยักษ์ ยืนอยู่
แต่ไม่ใช่คนที่นี่
พี่ก็คิดดูหนูยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะทีนี้มันมีต้นตะกบด้วยนะแต่ก่อนอ่ะอยู่ใต้ต้นตะกบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมนี่ดู จะเล่าเรื่องความหลังให้ฟังเนี่ยซอยเพชรเกษมห้าแปดเนี่ย ยายหน่อยเดินผีหลอกหลอกเนี่ย พอเสร็จแล้วยืน ยืนอยู่หนูก็มองอยู่หนูว่าถ้าเป็นขี้ยาหนูก็จะวิ่งกลับเข้าไปบ้านใช่ไหม พอสักพักหนึ่ง พอสักพักหนึ่งมอ่ารถ รถสองแถวมาผ่านปุ๊บมันหายไปเลยนะพี่พี่เชื่อไหมหนูหนูไม่ได้เข้าไปในบ้านนะหนูวิ่งถึงร้านตึงอ่ะ หนูวิ่งถึงร้านตึงไงไอ้มอไซค์รับจ้างมันมันไม่มารับไงวันนั้นมันไปมันอะไรมันนอนลืมตื่นหรือไงไม่รู้ ไปถึงร้านตึงมอไซค์รับจ้างมารับหนูก็ด่ามอไซค์รับจ้างบอกไอ้ฮาไปรอกู
อืม
เขาหัวเราะ
แต่เขา
หัวก็ไม่มีนะ
นี่ไม่มีคนเหรออ่าเหรอ
เสื้อไม่ใส่ คิดดูอ่ะเนี่ยและนี่นี่นี่อืม ถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ก็วันนี้ให้ยายหน่อยถูกหวยนะจะทำ
คงไม่อยู่
จะทำบุญหา เขาชื่ออะไรไม่รู้
อ๋อรู้จัก
ฉันฉันซื้อหวยนี่เด้อ อ่าห้าศูนย์หนึ่ง ถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ก็บอกด้วยให้ถูกด้วยวันนี้ห้าศูนย์หนึ่ง กับ กับอ่าหกสี่ ต้องให้ถูกนะจะทำบุญให้ อืม
เออ
อาจารย์เบี้ยว
เขาน้ำหนักไม่เพิ่มนะ
ตรงนี้ก็คือ
เออ
บ้านเก่าที่ยายหน่อยเคยเช่าอยู่ อืม อยากจะรู้ตำนาน
ผมก็มาไปทำงานก็ ผมพูดมาให้ลูกผมกดด้วยนะโอ้โหพูดนะพูดนะบอกบอกมันพูดมันโตสุดเลยนะในหลานเนี่ยเออ
เดี๋ยวมัน อุ้ยเข้ากล้องเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวพา เข้าไม่เป็นไร
<laughs> โทษนะครับ
เรา
นึกว่าเข้ากล้องไม่รูปไม่หล่อ
เราไม่ได้เป็น เรา เราเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็ออกได้ออกกล้อง
รูปไม่หล่อก็อยากตาย
อ่า เนี่ยซอยห้าแปดเพชรเกษมห้าแปด ที่ ที่เคยอยู่มันก็คิดถึงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้จะไปหาใครมันไม่ ไม่รู้ใครอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออดีใจนะเนี่ยอาจารย์ยัง
แต่แต่มาเห็นก็ดีใจนะ
เห็นอาจารย์ยังแข็งแรงดูที่เนี่ยดูท่านอืมใคร
เออดีใจ ก็คิดถึงเขานะแล้วคิดถึงตาตะผ่องตะเพิงเลยที่เคยอยู่นี่นะ
ตะผ่องแล้ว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 
ตะผ่องไปอยู่กับบ้านแฟนมั้ง
แล้วเฮียชัยอ่ะ เฮีย
เฮียชัย
อะไรนะ
เฮียชัยเคยโทรหาหนูครั้งหนึ่ง
เอ้ยเฮียชัยเออเฮียชัยเนี่ยไปอยู่ไปอยู่วัดแฟนเฮียชัยเนี่ยก็คิดถึงเฮียชัยนะ ก็อยากไปหาไอ้ไก่เกยอย่างแล้วก็อยากไปหาติดต่อกัน
อืม
ไก่ไม่สบาย
เพราะมันเคยนั่งกินอันนี้
อืม
ไก่เหรอเออมันมันคนมันเคย เคยไปมาหาสู่ไปนั่งกินนั่งอะไรกันเนี่ยนะเขาคิดถึงนะวันนั้นลูกคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านยืนนะบ้านสุดท้ายที่ปิดปิดจนนั้นนะเขาก็มาเขาทำงานเขตเขตหนองแขมเลย
อืม
เขาก็มาถามหาว่าเขาเคยอยู่ที่นี่เขาก็มาหาเขาบอกปิดหมดแล้วเออเขาขายสุขอะไรไป
เออ ก็พวกหนูอยู่สิบปีนะตรงเนี้ยสิบปี
เออคนก็ไป
เขย่านั่นตรงเนี้ยน่ากลัวไหมอาจารย์
เออมันกระชอกกระเถิกว่ามีน้ำกระชอกมาอยู่ข้างบนถ้ามีน้ำกระชอกเข้ามาแต่มันก็ไม่เป็นไร
เหรอ
เออก็อยู่ในคนมันกลัวก็ลงเป็นแถวเลย
<laughs> อืม
มาอยู่ข้างล่างเหรอ
แต่ถ้า
เออน่ากลัวเรายังน่ากลัวแต่มีแต่มีเสื้อผ้าหล่นมาเยอะผ้าผ้า
ไม่แต่ถ้า แต่ถ้าเขาถ้ามันเป็น ไม่ถ้าเป็น
เออของมันตากแล้วหล่นมาเยอะเดี๋ยวนี้ก็ยังหล่น
ถ้าเป็นอีกทีเนี้ย ถ้าเป็นอีกที
มันสูง
บ่อยแล้ว
เนี้ยเราต้องหนีให้ไกลๆนะเผื่อว่ามัน
อ่ะที่บ้านยังเดินโยกเยก
กูว่ามันใกล้เกินไปวัน
อืม มันใกล้เกิน
ใกล้เกินไป
ใช่
แม่งหน่วยราชการมันให้กัน
เออไม่น่า
อืม
มันมันต้องการให้คนมีเงินมาเอาไปแล้วก็มีใครเป็นเป็นคนพื้นอยู่เอาไปกันหมดใช่ป่ะ
ซื้อเปลือก
อืม
หาย
อาจารย์สวัสดีค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาเที่ยวหาใหม่นะขอให้สุขภาพแข็งแรง
แรงแข็งแรง
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะฝากอะไรถึงตาสนหน่อย
ด้วยเฮ้ย
มาเที่ยวหาหน่อยนะ
อะ ฝากความคิดถึงนะหลายปีมากที่ไม่ได้เจอกันเลยคิดถึงคิดถึง
คิดคิดถึงใคร
สน
อ่ายังจำได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คนแก่ก็อายุมากกันหมดแล้วล่ะแก่กันหมดละ
อายุ อายุมากขึ้นมันก็ไม่สบายกันทั้งนั้นนะ
<laughs> ตอนนั้นอยู่ตรงไหนคะหนูนึก
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เออเหมือนหนูจำได้อยู่นะ
ข้างบ้านพี่แดงนี่ค่ะ
กำลังเปรี้ยงเลยอันนี้ค่ะซื้อไหนมา
อะไรอะไรอ่ะ
นี่บ้านอาจารย์เบี้ยว
นี่นะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเราจะไป
อ๋อ
ศาลเจ้าพ่อเสือต่อ
ไม่มีปัญญาไปไกลหรอก
เฮ้ย
เออ
นี่ค่ะ เพชรเกษมห้าแปดนี่ค่ะเดี๋ยวดูนะคะ เขาขายเป็น
อยู่ตั้งนานแล้ว
ร้อยสองร้อยล้านเขาก็ยังขายกับข้าว คนแก่ก็อยู่กัน
เนี่ยฉันก็อยู่ตรงนี้ไงอยู่ติดกับบ้านพี่แดงนี่แหละ
นะคะ เอ อเนี่ยนะ
อืมอืม
เจ๊จินหนูรู้จักอยู่เจ๊จิน
จ้าจ้า
<laughs> โอ้
เออเขาเสียไปไปนานแล้ว
ค่ะ อันนี้คุณป้าอยู่กับใครคะตอนนี้
อยู่กับลูกชายอยู่กับอยู่กับหลานอยู่อยู่
ลูกชาย อ๋อค่ะเดี๋ยววันหลังหนูจะมาเที่ยวหาใหม่
จ้าจ้า
ค่ะ ไหนแล้วพี่จูนไปไหนละ <laughs> เดี๋ยววันหลังเราเอาป้ามาด้วยพากันวันหยุดอะมาเมาส์บอยกัน
ป้านะจะมา
<laughs> ฮะ เฮ้ยพามาทำไมจะไม่มา คนแก่มาคุยกัน เนี่ยแผนไทยก็อยู่ตรงเนี้ยนี่สมัยก่อนนะเฮ้ย ดีใจนะเนี่ยได้มา โอ้เป็นตึกคอนโดสูงๆทั้งนั้นเลย
มีที่จอดล่มๆเว้ย
ตับแตก
ชั่วโมงหนึ่งกูตายแน่
วันนี้ แก๊สจะระเบิดไหมเนี่ย
เก๋อยู่ อะไร
สุภาลัยเนี่ยเนี่ยนะหน้าบ้านพี่จูนน่ะเนี่ยโอ้โหพี่จูนพี่จูนนี่หมื่นล้านนะตอนเนี้ยบ้านพี่อ่ะ
ของคนอื่น
<laughs> ของเราได้ร้อยล้านแต่เขาพอเขาเอาไปเนี่ยหลายร้อยล้าน
งั้นมันจะรวยหรือ
อ่า โอ้โห ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆพี่จูนก็มีส่วนหนึ่งปู่ย่าตายายก็มีส่วนหนึ่งที่ ได้มีที่ตรงนี้ ในกลางใจเมืองกรุงเทพมหานคร โอ้โห อะไรล่ะ เมล เมโลสพาซ่า
ไอ้รถเขาไม่ขาย
อืม
ของปู่อ่ะ
เหรอ
น้องตะหว่าง
เหรอ นี่ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าตรงนี้ อ๋อ อย่าเลย อย่าเลยสันแต่พ่อเสือ เนี่ย
เคยมาเดิน
ฝั่งนี้ก็ซีคอน ซีคอนสแควร์
วัดบางแค
<laughs> ซีคอนบางแค อันนี้ก็เที่ยวสนุกนะ ซีคอนนี่ก็เที่ยวสนุกนะ
มาเดิน
น้องทิวมันชอบ วัยรุ่นชอบจะตายเนี่ยตรงเนี้ย
เบื่อเดิน
อันเนี้ยเยื้องๆกับ ซอยห้าแปดเนี่ย เจริญไปหมดละ เนี่ย ตรงนี้ก็รถไฟฟ้า อ่า นี่ค่ะ มาศาลเจ้าพ่อเสือเดี๋ยวเรามาไหว้ขอ
เสียกี่บาท อ๋อเหรอค่ะ
แล้วแต่จะให้มัน เดี๋ยวหนูให้มันนี่
จ้า ออกไงเนี่ย ออกยาก
เออไม่ยากหรอก เดี๋ยวรถเขาก็ออก อ่า ใบเขาบริการเต็มที่ นี่ค่ะ วันนี้หลังจากที่ ไปไหว้ไปหา คนที่รู้จักกันนะคะ ที่ซอยห้าแปด เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ ทีนี้ทีนี้พี่จูนเขาก็พา เขาก็พาไปตลาดค่ะ นุ่นเลยไป มหาชัยนะคะ เจอปูสดๆมา โอ้โห ไซส์เนี่ยตำส้มตำกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตำส้มตำปูม้า หืม ได้กุ้งได้อะไรมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ตำส้มตำปูม้าสดๆ เดี๋ยววันนี้จะลองตำกินเองก่อน ตอนเนี้ยจะตำกินเองก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยดูหน้าตาจะเป็นยังไง ค่ะ เฮามาลองตำชิมมึง โอ้โห เนื้อแน่นๆเลยค่ะ มาเลย ลูกค้ามาเลย วันนี้แหละยายหน่อยจะ โซโล่ให้ทุกท่านได้ชิมกันค่ะ เดี๋ยวไปกินกันแซ่บๆกัน วันนี้เป็นวันดีค่ะ พอดี พาลูกชายของลุงประสานของยายหน่อยเนาะ มานิมนต์ท่านมาฉันข้าว มาจากเรณูนครค่ะ มาจากวัดป่าสุคนธลักษ์ จังหวัด นครพนม นี่ค่ะ อาหารที่ทำถวายวันนี้ก็มี ต้มยำ ต้มยำรวมมิตร ซุปหน่อไม้ อันนี้กะเพรากุ้ง เป็น เป็นอะไรที่ ดีใจมากวันนี้ แต่ แต่โยมก็ขายมาอาทิตย์หนึ่ง ก็ท่าน ท่านบอกว่าให้ขาย ขายได้ก็เลย เลยมีพลังก็เลยขาย <laughs> ค่ะ ค่ะรบกวนท่านพระครูให้ท่านพระครูฉัน ภัตตาหารให้อร่อย เดี๋ยวไปดูรถ ไปดูรถใหม่กัน